วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อากาศเย็นครับ มีนักท่องเที่ยวตัวน้อยเยอะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ครับยังสร้างไม่เสร็จดีนะ ดูเด็กๆสนุกสนานกันใหญ่ ครับช่างก็ทำงานครับ <laughs> นักท่องเที่ยวก็จะเที่ยว มุมมหาชน เราเดินขึ้นมาครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำวันนี้น่าจะเสร็จ ดูเร่งมาก ขึ้นมาถึงข้างบน ของพระพุทธรูป ไดบุสึ องค์ใหญ่ ใหญ่อลังการ เดี๋ยวเราวนกลับมาดูบรรยากาศรอบข้าง ด้านบนเป็น เป็นดอยเนาะเป็นภูเขาสูง ดังนั้นรอบๆข้างครับ ก็จะเห็น วิวทิวทัศน์มาเช้าๆนี่สายแล้ว ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี นักท่องเที่ยวก็เพียบเลยครับ รอบด้าน พระองค์ใหญ่ แถวนู้นน่าจะเป็นตัวเมือง แม่ทะ เดี๋ยวเราไปดู วัดพระฌานกันครับ ตรงพระใหญ่นะครับจะมี ช็อป สินค้าชุมชน จำหน่าย แวะอุดหนุนกันได้ครับ กาแฟ ดอยพระรีเฟรช <laughs> ข้างในเป็นร้านกาแฟ ขายสินค้า จอดรถข้างบนเนาะ แล้วเราก็จะเดิน ขึ้นไป ที่พระธาตุ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ อพอเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีพระธาตุ ที่นี่สวยงามครับ ร่มรื่น แล้วก็มีแมว <laughs> เมื่อสามสี่ปีก่อน ผมมา ไอตัวนี้ยังอยู่ครับ ครับมีป้ายบอกด้วยครับ แถวนี้มีอะไรบ้าง นี่คือจุดไฮไลท์ครับ ถ้ามาตอนเช้าเราจะเห็นทะเลหมอก เราลงไปดู บันได นี่ครับ สามารถเดินลงไปได้ครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย <laughs> มองจากมุมนี้ เราเข้าไปดูในวิหารกัน
ด้านในก็สวยอลังการครับ ชมบรรยากาศ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วก็น่าจะกลับกันได้แล้ว
สวยงาม
ท่านที่ขึ้นมา แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ รถเดินทางค่อนข้างจะเยอะแล้วเขาจะมีรถ ให้บริการนำขึ้นจากข้างล่างนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ สะดวกและปลอดภัย ที่นี่เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของจังหวัดลำปาง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับ